กูเห็นมันอยากสแต็ก เพิ่นบ่อยากนี่เพิ่นบ่
มันออก
กับข้าวอยู่ในเฮือน เมียมาแต่วัดเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเพิ่นอยากสแต็กกิน
อืม
โอ้ย เออด่าหมา
อืม นะ
ทุกเลยแหละเนาะก็เพราะว่าลูกมัน
ชีพลาด
มีมาเลยแม่ อ่ะเบิ่งนะมึงวีก่อนมึงเป็นยังวะ
เอาว่าเลย
เนาะมึงวีก่อนมึงวีก่อนบอก ก่อนมึงดึกผ้าลงมาถึงหัวกูกูดึกก่อนมึงบอก เออเป็นด้านมานี่เบิ่งนะใครคิด คิดเหมือนกัน เบิ่ง นี่ แล้ว
เออ
มึงมีปัญหา นี่